โอ้ ความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นี่ความพยายามลูก
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จโอ
หนึ่งศอกจ้าหนึ่งศอกหนึ่งศอก
้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่
ที่นั่น
นี่มาแล้วคิวมาแล้วคิวมาแล้วนี่
มาแล้วครับ
สุดยอดมากคิว
โอ้
คิวจ้านี่ หมายขนาดน้องคิวเนาะ
ครับ
น่าจะเต็มกระเป้ของเราแหละ นี่ต้องฝากกดไลค์สวัสดีครับเขาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้องวันนี้มากับอีคิวเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
น้องคิวถ่ายให้เขาดูหน่อยสิว่านี่คืออะไร เห็ดโคนหลวงนะพี่น้อง ถ่ายให้ดูรอบๆเลย เยอะมากเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นดอกบานเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดอกตุ่มๆเราขุดเอาเนาะ
ครับ
สุดยอด
อืม
นี่
สวยงาม
ตามท้องเรื่อง
<laughs>
นี่ สุดยอด
สวย
น้องคิว
ไม่เป็นไรรอบหน้า โอ้ ปึ๊กถอนปึ๊กเลย
ถอนปึ๊กถอนปึ๊กเลยนะลูก อ้าว เอาถุงมาใส่ก่อนลูก เอาลูกเอา
โอ้
ไม่ขึ้นนะลูกเนาะ ได้เนาะคิว อือหือ ขาหลักไม้นะลูก
ครับ
ระวังไว้นี่ก่อนเนาะ
โอ้ โอ้โห ขายาวมาก มาดอกนี้ลุ้นกันครับ
เอ้ยเอ้ย ได้บางดอกว่า ได้บางไม่ได้บางเนาะ
ครับ
โอ้ดอกหักหมดน้องคิว
โอ้ จะขึ้นกับบอกขึ้น ดอกนี้กดเอา
เสียดายน้องคิว
ครับ 2 3โอ้ยจะขึ้นกับบอกขึ้น
ติดขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ครับ โอ้
สวยมากเลยน้องคิว
โอ้ย
ไม่ขึ้นน้องคิว
มาขุด
ทำท่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นน้องคิวนะ
ครับ
ฮะ ไหน นี่
โอ้ความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นี่ความพยายามลูก
ความพยายามอยู่ที่ไหน
หนึ่งศอกจ้าหนึ่งศอกหนึ่งศอก โอ้ย เสียดายนะน้องคิวเนาะ
ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่
ที่นั่น
นี่มาแล้วคิวมาแล้วคิวมาแล้วนี่
มาแล้วครับ
ดอกแบบนี้ถ้าดึงขึ้นก็ขึ้นพี่น้องถ้าดึงไม่ขึ้นมันต้องก็จะหักแบบนี้เลยเด้อ พอดอกขึ้นบานแล้วเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
นอกจากดอกที่ว่า พรมๆสวยๆเนาะเราถึงจะ ขุดเนาะ
ขุด
ดอกไหนขึ้นก็ขึ้นเด้อพี่น้อง ขอคลิปล้านวิวหน่อยแม่เนาะน้องคิว
ครับ
พอให้น้องคิวได้ค่าขนมเนาะ จะมีคลิปล้านวิว100 ล้านวิวอย่างเขาบ่เนาะ ของ เขามีคลิป100 ล้านวิวเนาะน้องคิว ดูที่นี่ ทำท่าจะขึ้นน้องคิว
ใช่ได้ค่ะอู้
เด็ดขามากเลย ลองดูเนาะเอาเท่าที่เอาได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
ดินมันแข็ง
โอ้ โอ้
ดินแข็งมากเลย อย่างนี้ก็เอาเนาะลูกเนาะ งามๆเลย ไม่ขึ้นน้องคิว
โอ้ ดอกบานมันนั่นน่ะ
นี่ นี่ดอกบานต้องเจอ น้องคิวดูกล้องกันนะ
ครับ
ไม่ขึ้น พอก่อนน้องคิว
สวยงาม
ถอนไม่ได้ก็ต้องถอน เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เริ่มโอ้ยเริ่มจะขาดเลย โอ้ยคิว
โอ้
ดอกเนี่ย
ดอกนี้มาลุ้นกันครับ
โอ้ โอ้ยเกือบไม่ขึ้นเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
โอ้ยมันมือขนาดเลย
มันมือครับ
เห็นไหมลูก
เห็นครับ
โอ้หัก มาเอาข้างขาน้องก่อนนี่
ชุบ ไปมา
นี่
โอ้ย
โอ้ยขายาวมาก โอ้
โอ้ย
นั่นปัว ไปวางไว้ก่อนเนาะน้องคิวเนาะ
สวยมากครับ
เอามาวางไว้ก่อนเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
เราค่อยใส่กระเป้ทีเดียวเนาะ หลายอยู่หลายอยู่นี่
ยังเหลืออีกนะครับ
ยังเหลือเยอะไหมลูก ขึ้นไหมนี่ลูกน้องคิว
ขึ้นครับ น่าจะขึ้นครับ โอ้
แค่นี้ก็เอาลูก เห็นไหมน้องคิวดูด้วยลูกดูกล้องด้วย โอ้โห
ลั่นป๊อกเลย
ลั่นป๊อกลั่นป๊อกลั่นป๊อก โอ้โห สุดยอด สุดยอด
โอ้หมานคักขนาด
อันนี้ลูก แต่ว่าไม่ขึ้นมั้งนี่
น่าจะขึ้น
อันนี้ ไม่ขึ้นลูกเอ้ย
รอบที่หนึ่งก็ต้องมีรอบที่สอง
แต่แค่นี้ก็เอาเนาะ
ครับ
สวยๆจ้ะ
โอ้
ถอดเท่าที่ถอดได้เนาะคิวเนาะ
ครับ ตรงนี้หมานคักขนาดตูดจวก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 เลย
ไอ้ดอกไหนถอนได้ก็ถอนเนาะคิว
ครับ
แต่ส่วนมาก
จะถอนได้
คิวนี่
ชื่อ โอ้
ขายาวมากเลย ขายาวเป็นตอกนะน้องคิว
ครับ โอ้ เอากันต่อ โอ้ยยุง
คิว
หมาน
โอ้ย คิวดูกล้องเลยลูก
โอ้ยยุง
ไม่ขึ้นแล้วคิวเว้ยเดี๋ยว เจ้าใช้ขุดเอาตรงนี้ โอ้ย แบบนี้สิ
หินเยอะขนาดเลย
ดอกบานอย่างนี้ไปทำอะไรน้องคิวเอาไปดองเนาะ
ดองครับแล้วก็ชุบแป้งทอดอร่อยมาก
เห็ดทอดเนาะ
เห็ดทอด
คิว
หนึ่งศอกเลย
หนึ่งศอก ดึงปุ๊ดดึงปุ๊ดดึงปุ๊ดเลยพี่น้อง เดี๋ยวดอกบานๆออกก่อนน้องคิวเนาะ
ครับ
ดอกตุ้มเดี๋ยวเราค่อย ขุด
เบิ่งครับ สวยงามมากข้างหลัง
สวยงาม คิวเว้ย สุดยอดคิว สุดยอดมากคิว
โอ้
คิว
แสดงว่าตรงนี้ถอนได้ทุกดอกเลย
โอ้ย ดอกนี้อยากนั่นเนาะ ไอ้ชา โอ้โหสุดยอด
ยอดทางเปล่า
โอ้ยกระเด็นเลยเนาะคิว
ครับ
ขออนุญาตมือบังหน่อย ดึงไม่ขึ้นไอ้แฝดคิวเอ้ยว่าแล้วไม่ขึ้นเห็นไหมนี่
โอ้แฝดเหรอครับ
แฝด เราจะกลับกันยังไงเนาะคิวเนาะ
พอไหมเนี่ยกับเป้เนี่ย
เอา
มาต่อกันครับ
สวยงามมาก เอ้าอันนี้หักแล้ว
หัก
โอ้โห โอ
โอ้้ย
ย
ลอยเลยพี่ต้อม
อือหือ้
โอ ขนาดยังไม่สุดรากนะครับ
โอ
โอ้้
ยนี่เสียดายมากเลยนี่
ย เอาไปแกงคือสิหวานเนาะ
คือจะหวาน ไม่ขุดแล้วพี่น้อง
ดึงเลยครับ
เราไม่ได้เอาไปขายเนาะ
ว่า
ขนส่งปิดหมดแล้วน้องคิว
เขาไปเที่ยวปีใหม่กัน
สามดอกสุดท้ายเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
โอ้โห้
โอ ย
สามดอกสุดท้ายจ้ะมาสรุปผลงานเลยจ้ะ สรุปผลงานจ้านี่ หมายขนาดน้องคิวเนาะ
ครับ
น่าจะเต็มกระเป้ของเราแหละ นี่ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อม กับน้องคิวต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมายขนาดเลยน้องคิวเนาะ
ครับ